เวลานอนคว่ำข้อดีคือเท้ามันเปิด เวลาเราออกแรงอ่ะ เราจะอย่างนี้ลงก็ได้ หรือเราจะอย่างนี้ลงก็ได้ แล้วแต่ตัวเองถนัด แบบเนี้ยมันก็จะออกแรงง่ายขึ้น แบบนี้ ใช่ไหมแล้วก็ลูด เออ ทำได้เหมือนกันเนาะอาจารย์ขออนุญาตข้ามมาที่น่องเลยนะ
เตรียมตัว คนลุกแล้ว ยีเขียวยีตาลอด
ขอไอ้ยานวดหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว บีบไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไม่ไม่
อ๋อ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> ให้มันเดินเอียงเลย อ่าอันดับแรกก็ แล้วก็วอร์มแบบภาพรวมก่อน ใครไม่ถนัดแบบนี้ ใครถนัดมือเดียวก็ประคองอย่างนี้ แล้วก็ ได้ ช้าๆ หรือถ้ามันตึงมากยังตึงอยู่ให้จับขึ้นมาอย่างนี้ แล้วใช้ข้างหนึ่งดันลง แล้วแต่ว่าคุณถนัดแบบไหน
ถ้าแบบนวดไปนวดมาตะคริว
กดรับให้หน่อยดิ ครับพี่ พี่พี่จะ เดี๋ยวจะให้เด็กไปเอาใช่ไหมคะ หรือว่าพี่จะส่งไฟล์ให้หนูดูด้วย
รูปแบบ
อันนี้เซ็นแล้วใช่ไหม ใช้หรือใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ อ๋อ คือแกเซ็นกับมือเลยใช่ไหม อ๋อ ได้ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเบื้องต้นหนูส่งเด็กลงไปเอาเลยดีกว่า เดี๋ยวหนูเช็คก่อน แล้วอันไหนต้องแก้เดี๋ยวหนูบอกพี่อีกที ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ อ่า
เดี๋ยวก็เหมือนเซเลบอะ
เอ่อ อ่า ลงไปเอาเอกสารฝึกงานกับพี่เล็กได้ไหม เดี๋ยวนี้นะ อ่า แล้วแต่ว่าถนัดแบบไหน ถ้าเราอยากออกใช้ส่งมือออกแรงเนี่ยก็วาง มือ reinforce เพื่อให้ได้แรงที่หนักขึ้น เนี่ยเวลากูสั่ง
พวกหนูดูค่ะไม่เป็นไรคุยกันแค่นี้ก็ได้
รอให้เพื่อนส่งวิดีโอให้
ไม่ได้ส่งค่ะพวกหนูไม่เคยได้เลย
ถ่ายไปผม เป็นผมคนเดียวที่มีคลิปที่แต่ไม่ได้ส่งให้เลย
ตัดเบตาดินแสบ
เสร็จแล้วด้านข้าง แบบนี้ ตรงอันนี้เบาๆตรงเอ็นร้อยไหวเบาๆยุมยุมเบาๆยุมเบาๆ
เย้ภาคด้วย
เสียงพร้อมภาคเสียงพร้อม ภาคเสียงใสพร้อม
พอพ้นเอ็นร้อยไหวขึ้นมาเป็นกล้ามเนื้อก็เพิ่มแรงได้ อ่าเพิ่มแรงได้
ไปอะไรเสียงผม
แล้วพอไปดูใหม่ก็คือเสียงเพื่อนอะดังกว่า
ตะคริว
มันต้องโดนกูด่า
ตะคริวมันไม่น่าเป็นนะเพราะว่าแบบตะคริวมันเกิดจากการกล้ามเนื้อหดใช่ไหมล่ะ
อ่ะทีนี้เทคนิคเพิ่มเติมอ่ะให้วางมือแบบนี้อยากได้ texture พับเข้ามา เราจะใช้นี้เยอะนิดนึงแบบนี้
มีแบบ เขาเรียกว่า
อันนี้คือเกาะไว้ มันจะ finale มาก อันนี้
finale
จริง
นวดย้อนขนกับนวดตามขนมีมีผลไหมครับ
ๆขน
ครับแต่ว่าดัน
แบบเราเราเลือกที่จะไปทางนี้หรือว่าเราจะไปทาง
มันอยู่ที่ว่าเจ็บไม่เจ็บ
อยู่ที่เจ็บไม่เจ็บหมายถึง
ตัวคนโดน
ตัวคนโดนนวดนะครับขนดึงไม่ดึง
ใช่ ใช่
ใครบอก
นี่
ต้องพกมีดโกน
ที่อาจารย์สอนตอนนี้คือ
จากนี่คือไห่เลยด้วยนี่
อันนี้นี่เอ็นร้อยบ่ายใช่ปะ
ทุกนี่ไห่วะ
ตรงเนี้ยเราจะไม่กดหนักมาก เราจะกดเบา เบาๆ แต่ว่าช้านิดนึง ช้าพอถึง โซนกล้ามเนื้อปุ๊บค่อยเพิ่มความหนักขึ้นนิดนึง อ่านี่คือตรงกลางระหว่างแกตตอกทั้งสองมัด สุดปุ๊บอ่าค่อยกลับมา ช้า ถ้าต้องการให้เขาคลายตัวเราต้องช้าไม่ต้องรีบ เพื่อให้มันส่งผลไปถึงระบบประสาท
อย่าเก่ง
เสร็จแล้วเหมือนเดิม ตั้ม kneading พอถึงกล้ามเนื้อก็กดแรงนิดนึง
โอ้ตกมาแล้วนะ
ฝนตกอีกแล้วเหรอ
อันนี้
ไม่ต้องเกาะตรงนี้แล้วก็เออไป
เนี่ย
ตกเหรอ
ใช่
มันก็มันหยุ่มขึ้นของอาจารย์
ไม่ตกตก
ใช้ข้างในเยอะนิดนึง
ตรงนี้แบบ
ช้า อันนี้คือใช้แค่ปลายนิ้วก็จะเบาก็จะเบากว่าหัวแม่มือนิดนึง
เฮ็ดบ่เป็นมา
ก็ได้แล้วนะ
ไปตามสั่งมา
ก็มันไม่
นิ้วล็อก
หัวแม่มือแล้วก็เอาฝ่ามือทับอีกรอบหนึงนี่คือหนักสุดใช่ไหมครับ
ต้องต้องลอง ต้องลองแล้วแบบอ่ะทีนี้แนวด้านข้าง สมมุติด้านนอกนี้เราก็ทำเหมือนเดิม ไล่ ถ้ามันเจ็บก็เพิ่มน้ำมันเด้อแสบบ่ แสบคนบ่
รับ รับเลยนะมันสบายพูด รับเลย
ตะกายนวดให้ก่อน
เหมือนเดิมเสร็จแล้วก็
ไม่ไหว
เราจะหลับเหมือนกัน
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ก็น่าเสือกไว้ด้วย
ตรงกลางนะมันเจ็บเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย
เดี๋ยว
ลงอีกเออช่วงนั้นแหละนั่นแหละ
ถ้าเจออย่างเงี้ยฝั่งด้านข้างแข็งๆอ่ะก็อาจจะเน้นเยอะนิดนึงมันจะมีสองลายเหมือนกันก็คือลายหนึ่งก็คืออ้อมมาด้านหลังตะตุ่มอีกลายหนึ่งคืออ้อมมาด้าน
ตรงนั้นแหละ ทางขวา ขึ้นด้านบนอีกนิดนึงนะ
ผมขอข้ามฝาทับ
หน้าตะตุ่ม
ขึ้นด้านบนอีกนิดนึงอีก
ไปเลยนะ
พวก extensor กับพวก
นิดนึง ข้างบนอีกนิดนึง
ดู
soleus
ดูผมไว้
ลงข้างล่างนะ
ถ้าใครเจ็บมากตึงมากก็ปรับมาใช้อันนี้
ไม่จะให้ดูว่ามัน
ให้มันเบาลง
ลงลงอีกนิดนึง เออประมาณนั้นอ่ะ เออ
หอนใหญ่ดีทุกคนเนาะคุณนะ
และนี่
หน้าดูมู่ไปนะ
อันแรกนี่อย่าง
extensor กับ soleus ยืดตัดขวาง
มุ่งมุ่ง
คิดไม่ออกแล้วตอนนี้
นี่บ่
ขยับออกมา
ง่วงมาก
จุดเกาะประมาณ
ก็ไล่ไล่ไม่ก็อันนี้มันก่อน
สองนิ้ว
แบบวอร์มมันก่อนอะ
วอร์มลองไงแล้วก็นี่เอ็มบ่
ยืด ตัด ตัด
ตอนนั้นตอนผมหนุ่มๆไง
อะไรนี่ก่อน
เจ็บอันไหนนี่ เจ็บอันไหน
คนหนุ่ม
อันนี้เหรอ
ดีแล้วที่กลับมาแก่
อู้ โทษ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 
มันโดนนะมันโดนไม่ได้เจ็บโดนโดน
เอ้ยนี่ไงทำตามจานไปเลยนะ
ตึงดีครับตึงดี
มันยังมาฮอดพูดไง
หลังหลังหมด หลังไง
ลองทำที่นั่นได้ไหม
ได้จากนี้เลย
มันเก่งอะทำ
กุมหัวแล้วนะกุมหัว เอามา อืม อันนี้เวอร์ชันเบาแล้วนะ
โกยมาโกยมา
รูดออก
มันคือแรง เออเออนี่คือเบา
โหเนี่ย
แล้วก็
เป็นเป็นจุดที่แบบหนาตรงเนี้ย
เสียงอะไรด้วยครับ
พรุ่งนี้จะมีแรงไหมเนี่ย เหลวดิ เสร็จแล้วรอบๆเนี้ย
อาจารย์เกตอาจารย์เกตทักมาอะไรวะ
เล่นซึ่งนี่สิ
รอบๆนี้คึง รอบๆตะตุ่มคึง เก็บแนวต่อไปลายด้านหน้าอย่าลืมลายด้านหน้าตะตุ่ม
ภายนอกก่อน
เบื้องมือหนึ่งเหรียญนี่มือหนึ่งใจเชียบเนาะ
ลงมาจุดเกาะที่เท้า
อันนี้โทรศัพท์ใคร
แข็งนี้ แข็งไหน
เฮ็ดว่าเป็น
แข็งไหม
ฝั่งด้านใน
โทรศัพท์ใคร
น่องทำเหมือนกันก็ไล่ขึ้นไป สมมุติว่าตอนนอนหงายเราไม่ได้ทำเยอะ อู้ อ่ะ ถ้าเจ็บมากก็ปรับเป็นใช้อันนี้ อ่าดันเข้าไป แต่ถ้าเพื่อนสวนคนแล้วเจ็บก็ลูดลงก็ได้นะกดแล้วก็ลากลงช้าๆอันนี้ก็ได้อยู่ อู้
อือ
อู้
ก้อนหินเลย
เออเสร็จแล้วก็
เราให้ด้านนอกก่อนแล้วก็ด้านใน
อันไหนก่อนก็ได้
ใช่ไหมครับ
อันไหนก่อนก็ได้แต่ว่าขอให้รวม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 ก่อนเราจะแบ่งข้างในก่อนหรือข้างนอกก่อนก็ได้ไม่ผิดได้หมด
แต่เราต้องรู้เป้าหมายใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ทำอะไร
เจ็บตรงไหน
ถ้าตรงไหนมีปัญหาเยอะก็อาจจะให้เวลาเขาเยอะเป็นพิเศษหน่อยก็คืออาจจะสลับเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าทำเรื่อยๆเจ็บมากเห็นไหมไม่ไหว อาจจะแบบผสมผสาน
แจ็คกะจี
kneading
อาจารย์สู้ๆทรงเมื่อยๆ
อ่าถ้ามีแรงบีบกับบีบโหลดสูใครยกอยากหยิบยกขึ้นก็ใช้ผ้าหรือใช้อะไรจับ
พยายามนี้
วางก่อนวางก่อนอย่าเพิ่งแจกอย่าเพิ่งแจกวาง อย่าเพิ่งดูกูดูเอง
อ้าว
กูต้องตรวจก่อน อย่าไว้ใจพี่เล็ก แกอุตส่าห์ให้ตรวจก่อน
เอกสาร ฝึกงาน หนังสือบอกฝึกงาน เขียนชื่อผิดหมด
ไม่น่าผิดนะเพราะว่าพวกแกเป็นคนพิมพ์ชื่อเอง
ก็นั่นแหละครับถือว่าเผื่อพิมพ์ผิดไป
มึงต้องด่ากันเอง
สถานที่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้ารู้สึกมันตึงก่อนเนี่ยเราสามารถยกขึ้นมาอย่างนี้
ได้ยังอ่ะ
ได้
ยังไม่ขึ้นข้างบนเลย
Picking up ใคร picking up ได้ picking up ปุ๊บแล้วก็โยกนิดนึง
ขายต่อ
โยกนิดนึง มันจะกระตุ้นเอ็นร้อยหวาย
ขายต่อลง
โอ้ยก็มาทางเล็ก
แมวแมว
ๆอันตรงนี้ช่วงนี้เบาๆแล้วก็
ก็เพิ่มไง
ทำได้แต่ว่าทำเบาๆแล้วก็จุดเกาะมันแหละคือส้นก็มาคึงรอบๆหรือกด กด กดได้ รอบๆส้นเท้า
เนี่ยนี่นี่ก็เซซ้ายเซขวา
นี่เวลายืดก็
มันมีเจมาของนี้แบบมีมีแบบ
ถ้าอยู่ท่านี้
แต่มันจะเด้งดึง
ดึง ดึง
เดี๋ยวมันลงไปจริง
หรือถ้าอย่างเงี้ยมันจะยืดยากนิดนึงดันเข้าไป ได้เหมือนกัน นี่คือการยืดน่องนะคะ เวลา shaking ก็ล็อกข้อเท้าไว้ด้วย
ได้เทคนิคจากอาจารย์นี่แหละครับอาจารย์บอกว่าถ้าอยากยืดอันไหนต้องทำตรงข้าม
ถูก ก็หลักการ อ่านี่ก็ถูรอบๆข้อต่อให้มันแบบ
มันมันกว่าเดิม
มันร้อนมันร้อน
อ๋อ
โอเคต่อไปขึ้นมาที่ hamstring
โอ้ยมาแล้ว
เหลือ hamstring กับก้นนะ
มาแล้วมาแล้ว
warm แล้ว
ยังไม่ถึงก้นเลย
ก็เหมือนเดิม warm แบบ warm ก่อน
พี่แบร์ดีมาก
นี่นี่ก็ดีได้ของอาจารย์ละ
อันนี้ก็แบ่งแบ่งเดี่ยวหรือคู่ เริ่มไม่รู้เรื่องแล้ว
เบอร์
warm ก่อน
สั้น
warm
ไอ้ที่ไม่อยากทำอะไรกับเขาเนี่ยฮะ
เอ้าจะได้รู้ไง
อ๋อ
เพราะว่าให้โกนวดก่อน อันนี้จีนอนเล่นไง
อ่าของมันแต่
ยังชี้เฉย
ถ้าอยากให้หนักขึ้นก็เราก็สามารถปรับใช้ forearm
เสียงจื้อไปเลยจ้ะ จื้อไปเลย เสียงดี ดี
ทำหนึ่งพอถึงแล้วนี่มือหนักเยอะ แค่ฝ่ามือพอทำความ เนี่ย
ทั้งโซนด้านหลังด้านในด้านนอกอย่าลืมนะให้ทั่ว
นวดดิ เหมือน ดิอยู่ที่ต่างกันเลยดิ
ก็ถือกันทุกคนแล้วไง
วนกันวนถ่าย
นี่ยังไม่ถือ
ตะกล้องตะกล้องกล้อง
ยังไม่ถือ
ตรงหลังเข่าเนี่ยให้คึงเบาๆนะ
แล้วเหลือสะโพกอีกก็เปลี่ยนอีก
อย่าออกแรงเยอะ รวมๆ สมมติว่าเสร็จแล้วอ่าแล้วก็แบ่งเป็นสองแนว hamstring เหมือนกัน เราก็เริ่มจาก รูดก่อน
กระตุกกระตุกกระตุก
ให้สุดใต้ก้นเลย แล้ววาดออก
รู้จักกับอ้ายไงเขาน่าจะรับ
ด้าน
มั้ง เดี๋ยวส่งคลิปอยู่กันนี่ ไม่สิรับปะ
ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวเขาประกาศอยู่
มันมันมีแต่หนังสือขอ
วาดออกเพิ่มเสร็จแล้ว circle
หนังสือขอ
circle
เราก็หนังสือไปส่งที่ทำงาน
ขอเปลี่ยนเปลี่ยน
ปาเดียวข้างนอก
อ่าทำแล้วสองสามรอบแล้วก็เปลี่ยนเป็นลายด้านใน ทำเหมือนเดิม สุดใต้ก้นแล้วตัดนิดนึง สุดใต้ก้นแล้วกวาดออกอย่างเงี้ย
ใต้ก้น ไว เขาบอก เรื่องนี้หล่อจัง หล่อจัง
ทำไปกลับสักสองสามรอบ
นี่เป็นอันนั้นหรือเปล่ายมทูต
อ่าแล้วก็ใช้ kneading ถ้าแรงหน่อยก็ reinforce ผสม ให้มันนิ่มลงก่อน ถ้ามัน อาจจะใช้เป็น pumping บวก deep stroke
อืม ผมแข็ง
ถ้าอยากได้แบบลึกก็ต้อง reinforce
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวนะ แปด
เอ้ยคุณบูบี้ หากระดูกก่อนนะ กระดูกอยู่ไหน กระดูก หากระดูกก่อนอยู่ไหน
อ่าสมมติว่าได้ประมาณหนึ่งละ คุณก็อาจจะใช้ tabotement ใครมีแรงจับยกยกได้ยก ใครมีแรง squeeze squeeze ได้ อ่าถ้าคุณเจอจุดกดเจ็บ คุณก็ใช้การ friction เออจะกดค้างหรือกดเป็นครั้งก็แล้วแต่เลือกเอา หรือใครไม่ไหวก็ pressing เออเป็นครั้ง
ไม่มีตึงว่ะตึงกันหน้า
อ่าทีนี้การ mobilize บางครั้งตึงมาก วิธีการยืดกล้ามเนื้อ hamstring ให้เรากด นี่คือโซน ให้เรากด อ่าจากนั้น กด กดค้างไว้ กดค้างไว้เราใช้วิธีการ ขยับแบบนี้
ไม่เจ็บหรอ
ไม่
อ่าปุ๊บให้มันหย่อนก่อน กดลงไป เสร็จแล้ว อ่ามันจะช่วยยืดทีละโซน ให้ครบทั้งมัดในมัดนอก
เหมือนว่าเหมือนว่าตัวพี่แบนอะมันไม่ได้มีปัญหากับด้านหลังหรืออะไรเงี้ยแบบทุกส่วนอะคือแบบเหมือนแบบเราอยู่ใน posture ที่มันโอเคอยู่แล้วมันเลยไม่ได้มีปวด
เวลาเราขยับอ่ะ เวลาขยับขากล้ามเนื้อมันจะขยับแล้วมันจะต้านกัน
พอดีกัน
อ่า ของด้านใน
ใครนวดให้รู้สึกแบบ ปวดอะไร โอ้โห เออต้องลองดูลองดู
ด้านนอก
ให้นอนอย่านอนพื้นที่เหยียบเลย
ทำให้ครบทั้งสองลาย
โอ้พยายามสูงแล้ว แค่นี้ผมก็สูงแล้วร้อยเท่าไหร่
อ่ะสุดท้ายส่วนก้น
ขาสองเซนสูง
ส่วนก้นถ้าเราไม่ได้ถอดเสื้อผ้าออก เราก็อาจจะไม่ได้ใช้น้ำมัน นี่
นี่
ใครสะดวกจกเข้าไปก็จก
เปิดดาก
เพราะว่าถ้าเราถ้าเราใช้ stroke ก่อนมันจะเป็นการ warm up
จกทำไม
แต่ถ้าไม่ได้สิ่งที่เราทำได้คือหนึ่ง สมมติก้นนี่ใช่ไหมกระดูกกระดูก
มันเจ็บตรงนี้
ครับกด
โอ้ยหลังล่าง
หลังล่าง
อ่ะก้น
ก้นก็คือ
อันนี้คือกูตัวเออกูตัว
คุณตัว
เตียกูเตียอะไรวะ
กูเตีย
gluteus maximus
แม็กซิมัสก้อนใหญ่
อ่ะตรง
มีเดียข้างใน
medius ตรงนี้ medius
medius ข้างใน
ข้างในมี minimus กับตัว piriformis
ครับ
อ่าหลักๆมีแค่นี้
แล้วก็มีถ้ำ
นี่คือโซนนี่คือโซน จากกระดูก ตรงนี้เห็นไหม อ่า ฉะนั้นโซนหลักการคือเราจะใช้วิธีการยืดกล้ามเนื้อออกจากกระดูก นี่คือโซนเราก็ยืดออกอย่างนี้ ก็คือดันดันออก ดัน ยืดออกจากกระดูก ฝั่งด้านข้างก็ดันขึ้น ดันขึ้น
เอาเรียนไอ้นี่ไง ข้าวโพดข้าวโพด
ดันขึ้นคือพยายามทำให้รอบตรงนี้ จากด้านในก็คือออกด้านนอก ถ้าไม่ถนัดคือทำฝั่งตรงข้ามนี้ก็ได้ ดันออก
ท่านี้ไม่ควรเป็นชายหญิงทำด้วยกันใช่ไหมครับ
อืม ถ้าไม่คิดเยอะมันทำได้หมดแหละ
ถ้าไม่คิดเยอะอ๋อ
คือคนนวดก็ต้องระวัง
จิตใจสกปรก
ถูก
จิตใจ
ใจจิตใจสกปรกโสโครก
จิตใจสกปรก เพราะว่าตอนที่ไปเก็บชั่วโมงวันนั้นน้องผู้หญิงบางทีบอกถามว่าพี่ครับผมขออนุญาตนะครับได้ไหมครับอะไรคือเต็มที่เลยล้วงเลยอ้าวจะตายแล้วเราถึงทำไงล่ะเราทำไงได้ดีตายละ
อ่ะ ยืดให้รอบเสร็จปุ๊บ เราอาจจะใช้การ pumping ก่อน เพราะว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่ เออ ดันเข้าดีกว่า
อืม
ถ้าดันแล้วเพื่อนหนีตัวใช้นี่เลย อันนี้มันจะเจ็บเกิน เออ ดัน ออกแรงจากตัวทำเบาๆตาม
แต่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 
ถ้าเพื่อนอันนี้ขยับก็ใช้มือหนึ่งประคองไว้แล้วก็ดันเข้าอย่างนี้ เออ แล้วก็ให้ทั่ว เออ ดันให้ทั่ว ถ้าจากฝั่งนี้ก็ยืดออกอย่างนี้
โอ้ ปั๊ปปิ้ง
ใต้ใต้ก้นก็ดันขึ้น ดันขึ้น
โกยเข้า
yes
โอ
ผมจองตัวคน้นั้นไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนสัปดาห์นี้ยังไม่ได้นวดเลย
ยืดออกจากกระดูก คนนี้เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
โดนลัดคิวเมื่อ
อ่า ถ้าด้านวนอย่างนี้ก็ดันลงยืดออก ใช้หนักขึ้น จากปลายนิ้ว
อ๋อท่านี้ขึ้นมาท่านี้
อ่า ทีนี้มันจะมีกล้ามเนื้อก้นมันลึกคือมันลึกไปนิด ให้เราหาจุดกึ่งกลาง gluteus ตรงนี้ gluteus medius อันนี้กดได้ก็กดนะ เจ็บไหม เจ็บมาก อันนี้กดได้เท่าที่ไหวนะ กึ่งกลาง เดี๋ยวนะ นี่คือกึ่งกลาง กึ่งกลาง นี่คือกึ่งกลาง ลากตัดมา ประมาณ นี่คือกล้ามเนื้อสลักเพชร เจ็บไหม ใช้เบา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 
ครับครับ
โอ้ โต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 นี่นี่ มันจะเป็นก้อนๆ ถ้าเจอก้อนตรงไหนก็ใช้ friction เป็นหลัก เนาะ ทีนี้พอเราเคลียร์
Friction
ส่วนใหญ่หมดแล้ว สุดท้ายเราจะยืด
บนมือ รูตูดลงมานี่
เออ เราจะแบ่งเป็นสองแนวดูนะ
กึ่งกึ่งกลางกึ่งกลาง
เราจะยืดเขา ในท่านี้เราจะใช้การ mobilize ช่วย ตั้งขาตรง กดหาจุดก่อน เลือกสักจุด หนึ่งคือมุม ด้านใน ในตรง ในตรง กับตรง นอก ตรง นอก ตรง เสร็จแล้วขยับเปลี่ยนจุด ขยับเปลี่ยนจุดเสร็จแล้ว ด้านใน ขึ้นมาตรง ในขึ้นมาตรง ในขึ้นมาตรงสำหรับก้นเท่านั้นนะ นอกตรง มันจะช่วยยืด อันนี้สำหรับก้นที่ทำหน้าที่ external rotation นะคะ เสร็จแล้วไล่จนครบ ไล่จนครบทุกโซน แล้วคุณสุดท้ายคุณจบด้วยอะไร คุณจบด้วยอะไร
ยืด
stretching
ยืดเหยียด
ยืดเหยียด
เออยืดให้เขาด้วยต้นขาด้านหน้า
คิดเยอะอีกแล้ว
เออ ก้นก็ให้นอนหงายแล้วก็ยืด โอเคไหม
อาจารย์บอกแกนั้นก็บอกว่านวดก่อน